อบอุ่น หน้าตาดี บ้านมีฐานะ แถมยังเป็นเชฟ คุณสมบัตินี้ก็ต้องเชฟพีระจากละครหมามีที่รักค่ะ ธนินที่รับบทนี้มาชวนแฟนๆเข้าทีม ขอแรงเชียร์พิชิตใจหมามีพริมแล้วล่ะค่ะ
ตัวเชฟพีระผมว่าความท้าทายความแปลกใหม่เนี่ยมีเยอะเหมือนกันนะอันดับแรกคืออาชีพก่อนเลย ผมไม่เคยเล่นเป็นอาชีพเชฟเนาะแล้วก็โดยที่background ของเขาเนี่ยโตที่เมืองนอกแล้วก็ มีปมในอดีตอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ในชีวิตเนี่ยก็ไม่เคยเล่นบทบาทที่ไปจีบแม่เลี้ยงเดี่ยว คนที่เป็นเชฟอ่ะคือมันจะมีความละเอียดอย่างเช่นสมมติวิธีการจับมีดวิธีการดูปุ๊บวัตถุดิบ เวลาเราเห็นว่าเชฟอยู่ในรายการหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะเห็นว่าทุกครั้งที่เขาแบบปุ๊บเขาทำเมนูนี้เขานึกปุ๊บเขารู้ว่าเขาหยิบอย่างสบายๆถ้าผมเป็นคนดูนะ ผมจะรู้สึกว่าตัวเชฟพีระเนี่ย อบอุ่น ผมจะรู้สึกว่า เป็นผู้ชายที่จริงๆแล้วในชีวิตจริงอาจจะ มีไม่เยอะมีไม่เยอะผมรู้สึกว่า ผู้ชายที่เป็นคนละเอียดทำอาหารเข้าใจผู้หญิง เนาะ มันมีนะแต่ปริมาณผมไม่ได้เยอะอะไรมากคือถ้าเกิดผมเป็นคนดูเนี่ยผมก็ ผมก็คงแบบคือถ้าคนใหม่คุณไปได้ดีเนี่ย ควรจะเชียร์เขานะ แฮชแท็กเป็นเชฟหล่อบอกต่อด้วยนะครับเชฟหล่อบอกต่อด้วยนะครับเอาใจช่วยเชฟพีระด้วยนะครับก็อยากจะเป็น คนใหม่ที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตของพี่มาก็ ถ้าเกิดซื้อใจได้อย่าลืมติดแฮชแท็กให้ซะหน่อยนะครับสำหรับเชฟพีระเชฟหล่อบอกต่อด้วยนะครับ
เมนูเด็ดของเชฟพีระคืออะไรคะ
เป็นตัวเขาเองนี่ครับเป็นตัวเขาเองนี่ครับ